โอ้โหซีโต้มักไก่
มีมีมี ไก่มีไก่มีไก่มีไก่อืม
chicken chicken โอ้ you show me
อ๋อใช่ครับ So beautiful.
โอ้ตีนแน่ตีนว่าครับคุณผู้ชมครับดู อือหือ
ชอบจริง โอ้ย
so beautiful โอ้ you mom you delicious
มาดู
โอ้ so beautiful
ซับ
ลำร้อยล้านนะครับผมซีซั่นสี่แล้ววันนี้ครับผมมาร้านที่อยู่ในตำนานเลย แล้วมันยังมีอยู่จริงฮะชื่อร้านว่าร้านข้าวซอย เจ้าเก่าลุงสุรินทร์นี่คือเขาเรียกว่า บ้าน บ้านมง <laughs> นะบนดอยปุยอ่ะเราเข้ามาดูร้านนี้ดู โอ้โห ยังเปิดอยู่ผมเคยเข้ามาในสมัยล่าสุดนี่ก็คือประมาณผมเป็นนักเรียนอะขี่รถเครื่องขึ้นมาแอลอะแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะครับ อ๋อ
แม่นครับ
เราเปลี่ยนไปเยอะวันนี้ฮะเพ่ยอ่าสวัสดีครับเพ่ย ที่เจ้าของป้ายยาวนี่มาร่วมทริปกัน ไปได้นานแล้วยังไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เอ้ยก๋วยเตี๋ยวอะข้าวซอยร้านนี้
โอ้โหผมมาน่าได้ขึ้นมาตั้งแต่มปลายครับน่าจะม
เฮ้ย same same กันเลย
ี
same same กันเลยกะ
<laughs> สิบสิบห้าสิบหกปีได้อยู่ผมว่า
วันนี้สั่งอย่างครับเมนูอย่างครับ
ข้าวซอยเนื้อครับ
ข้าวซอยเนื้อ
เม่น
หาว่าเด็ดเลย
อ่า
ต้องลองดูแล้วนะอ่าปกตินี่คุณลุงเอ่อเป็นข้าวซอยอิสลามด้วยก่อนครับคุณลุง
ครับผม
ไม่ละเพราะว่า original ก็คืออิสลามนี่แหละ
อ๋อเหรอฮะ
ตั้งร้อยซาวกว่าปีมาละที่อิสลาม เป็นเจ้าแรก
so beautiful สมัย
เจ้าแรกที่ขายในเชียงใหม่
สมัยแต่ก่อนผมขึ้นมาถ้วยประมาณสักสามสิบได้อยู่เนอะ ประมาณแบบเป็นวัยรุ่น
ลงขายที่นี่ เริ่มมาขายที่นี่ถ้วยละสิบบาท
สิบบาทเลยครับโอ้
ยี่สิบปีที่แล้วนะ
โอ้สี่สิบปีแล้วคุณผู้ชมครับดูผมอ่าผมยังหนุ่มอยู่ <laughs> ดูนะครับอือ
เดี๋ยวนี้ เนื้อแปดสิบไก่เจ็ดสิบ
ก็ครับเดี๋ยวนี้เนื้อเจ็ดสิบไก่เจ็ดสิบนะครับเนาะโอ้โห
เนื้อเจ็ดสิบเนื้อแปดสิบไก่เจ็ดสิบ
นี่ครับความอร่อยก็คือเส้นที่นุ่มหนา
เพราะว่าเครื่องเทศมันแปลงมาเดียว
อืม อืมครับ
เนื้อกับแป้งมาเดียว
อืมนี่แต่เป็นมีเครื่องเทศตรงนี้ตัวเอง อืม เปิดเก้าโมง
ครับประมาณเก้าโมง
แล้วปิดแล้วครับกระดูกกับปิดแล้วเนาะมดกับมด
มันประมาณห้าโมงก็หกโมง
โอ้ห้าโมงเกินหกโมงเลย
หกโมงยัง จ้าสวนในหกโมง
จ้าสุดหกโมงฮะ โอ้
ตะวันตกพอดีอ่ะ
จ้าสุด จ้าสุดหกโมง
โอ้โห อ่าคุณผู้ชมครับหอมเลยทีเดียวนะดูหน้าผมครับคุณผู้ชมนะ
จ้าโอ้
หอมขึ้นมาทันทีเลย นะโอ้โหดูดูกรอบๆครับดูกรอบๆของปลาเปิ้ล
มันต้องรีบไปกันแล้วมัน
โอ้โห
มันรีได้พอดีนะมันรีบตังน้องกับแป๊บนึง
ก็มัน
น้อง
อืม
มีอย่าง
น้องโตอัน
ตัวก็สูตรมาของเปิ้ลครับคุณผู้ชมครับแต่ละตีนี่คือผมบอกว่าสุดจริงๆนะแล้วรอบนี้ที่เนี่ยเป็นตำนานเลยครับ
อิสลามกับกับที่นี่เครื่องเทศเหมือนกันคนละอย่าง
ก็ฮะ อ๋อครับ
อืมคนละคนละคนละสูตรเลย
คนละสูตรเลย
แล้วเคยมากี่ร้านนี้แล้วยัง
ผมเคยเป็นสมัยมอต้นนะครับ <laughs> ขี่รถมาแอลครับเจ้าหมู แล้วก็หายไปนานแล้วแล้วผมลึงกำลังเข้ามา วันนี้ผมมาแอลกับทีมทีมงานกันนะปลายฝนต้นหนาวแล้วครับเดินทางกันแล้วนะถ้าใครจะใช้ยางนะครับที่มีประสิทธิภาพอย่างผมผมปักตะกร้าไปละนะเฮอริออนนะครับผมว่าเข้าโค้งหนึบจริงๆแล้วก็สามารถดูแลชีวิตของเราไปถึงจุดมุ่งหมายได้อย่างดียอดเยี่ยมครับถ้าใครสนใจครับร้าน รถใหม่ใกล้ฉันครับสาขานะช้างเผือกครับไปเปลี่ยนยางซื้อรถใหม่ได้เลยทันทีนะครับผมวันนี้ผมขอกินข้าวซอยลำๆก่อนนะครับอือ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว มาแอลของตัวครับข้าวซอยดอยปุยเจ้าเก่าครับผม
อันนี้มีกรอบล้วนนะครับ
มีกรอบล้วนนี่คือยังไงพี่เมียว
ก็ไม่ใส่เส้นสิครับ
อ๋อคือไอ้บัตรใส่เส้นเลย
เมี่ยนครับ
จ้ะ มักมีกรอบล้วนแต่นี่เป็นเส้นใหญ่เนาะที่กรอบมันเส้นใหญ่
เปล่าครับเดี๋ยว เอ้า อ๋อเอ๊ะยังไงวะมีกรอบล้วนในเส้นใหญ่
ไม่ไม่ไม่แม่เส้นของเปิ้ลน่ะที่มันกรอบๆใหญ่ๆโหแล้วแล้วดูเนื้อเปิ้ลนะครับ
อ๋อครับ
โอ้มีด้วย
เป็นเป็นก้อนเลย
อ๋อโทษครับ
โอ้โหซีโต้มักไก่
ว่ามีมีมี ไก่มีไก่มีไก่มีไก่อืม
Chicken chicken โอ้ you show me
อ๋อใช่ครับ So beautiful.
โอ้ตีนแน่ตีนว่าครับคุณผู้ชมครับดู อือหือ
ชอบจริง
โอ้ย
so beautiful you mom you delicious
มาดู
โอ้ so beautiful
ไอ้ซับ
อืม ยาพาณิชย์ครับมีไหนครับนี่นะฮะวันนี้ถามก้อนที่จะราจากกันอ่ะ
ครับผม ครับ
เพื่อฝากร้านเลยฝากร้านป้ายยาเลยอ่ะ
อืม ขายเครื่องดนตรีได้ แม่นครับขายเครื่องดนตรีแหละแต่ก็ทับ set up สปา กีตาร์เบสครับผม
อืมโอเค
ของก็มีนะครับแต่ส่งให้กับคนทำ
อ่ะ โอเค อ่าผมชอบถ้าใครมาแล้วนะหรือว่าอยากจะติดต่อเพื่อนครับผมทิ้งอ่าที่คอมเมนต์เลยนะเพื่อจะมาคอมเมนต์เองว่าร้านป้ายยาครับซื้อของเครื่องดนตรีได้นะส่วนคุณผู้ชมครับถ้าอยากจะขึ้นมานะทานอาหารแบบนี้ครับดอยปุยขึ้นมาบ้านม่อนอย่างเหรอเอ๊ะบ้านม่อนอย่างเหรอ บ้านอย่างเหรอ
บ้านเออหมู่บ้านหมู่หมู่บ้านดอยปุยหมู่บ้านมกครับ
เออหมู่บ้านมงหมู่ดอยปุยนะมีข้าวซอยรำๆในในตำนานวันนี้ผมกับทีมงาน
มอน มอนมอนนี่แต่ไม่ลืม
ลาไปก่อนครับผมเจอกันครับผม ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ